สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์คือเก่านะครับเนาะ เนี่ยมื้อนี้มาก็ได้รับมอบหมายจากบอสนะแพรวพราวนะครับเนาะแสงทอง ให้ไปรับ FC อยู่ที่สนามบินนะครับ สนามบินกองบิน21นะครับเนาะนี่ เพราะว่า FC เพิ่นก็สิได้ ลงเครื่อง ประมาณ 5:30เพิ่นว่านะครับ 5:30หรืออาจจะ เลื่อยไปถึงเที่ยงก็ได้นะครับแต่ เพิ่นว่าลงประมาณ 5:30นะครับ ลุงทิดก็เลยได้ออกมาเตรียมเวลาไว้นะครับ ใหญ่เพิ่นได้ทานะครับต้องไปทาเพิ่นมันเถอะ ลุงทิดก็เลยได้เดินทางมานะครับเดินทางมา เดี๋ยวนี้ก็กำลัง แต่ว่าเพิ่นก็ บ่ทันได้ขึ้นเครื่องหรอกครับเดี๋ยวนี้ กำลังเพิ่นก็อยู่ ใกล้สิขึ้นแล้ว เพราะว่าธรรมดามันก็บ่ถึงชั่วโมงนะครับเนาะจากกรุงเทพมาอุบลนี่ประมาณ 40-50 นาทีก็ได้ลงแล้ววันเนาะ บ่ถึงชั่วโมง นี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือสิเพิ่นคือสิอยู่นะครับ คือสิอยู่คือมาสนามบินแล้วนะครับ สุวรรณภูมินะครับเนาะ คิดว่าเพิ่นคือสิมาแล้ววันเถาะ เนี่ยต้องเตรียม สงสัยเพิ่นสิขึ้นประมาณ 4 โมงนะครับ 4 โมงก็โอ้เดี๋ยวนี้ก็สิถึงแล้วนะครับเนาะ คือสิแม่นกำลังสิขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับลุงทิดก็ได้มา ฮอดเลยอำนาจมาจักหน่อยนะครับ เลยอำนาจมาจักหน่อยแล้ว ก็จังคอย เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะจังคอยเบิ่งบรรยากาศ เดินทาง เพราะว่า มื้ออื่นนี่ก็โอ้ พวกมานี่ FC มาแต่ทางไกลนี่ก็ หลายนะครับมื้ออื่นนี่ หลายจักว่าหลายแต่ ลุงทิดที่ไปรับนี่มื้ออื่นก็จะได้ออกมารับอีกวันดอก รับอยู่สนามบิน ตอนไปส่งก็ แต่คือเก่านะครับไปรับไปส่งคือเก่า นี่ล่ะ <coughs> เมื่อคืนนี่ก็อยู่ ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ โอ้ คนหลายครับคนหลายแห่งเมื่อคืนนี่ ประมาณคือสิ 3-4 พันกว่าคนนะครับเมื่อคืนนี้ หลายแบบว่า หลายกว่าทุกรอบเลยวันเนาะนี่ครับ หลายกว่าทุกรอบ เมื่อคืนนี้ แน่นเลยวันเนาะขนาดแบบว่าสังกะสี นี่บ่ได้ล้อมนะครับมันเพราะว่ามันมีรถแห่ก็มีนะครับเมื่อคืนนี้ มีรถแห่พร้อมนะครับเนาะ ไปเดินทางต่อนะครับเนาะยังคอยเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ไป นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอดเรืออำนาจนะครับสิเข้าเรืออำนาจนะครับเนาะ กำลังสิเข้าเรืออำนาจแล้วเพราะว่า FC เพิ่นก็กำลังสิขึ้นเครื่องมันต่อเดี๋ยวนี้ ประมาณขึ้นเครื่อง10 โมงนะครับ ขึ้นเครื่อง10 โมงกว่า เดี๋ยวนี้ลุงทิดก็ได้เดินทางมา ใกล้สิเข้าเรืออำนาจแล้วนะครับ โอ้กล้องสั่นครับ สั่นแหน่จักหน่อย ก็มาเพื่อเวลาอยู่2 ชั่วโมงกว่านะครับ บ้านพัก อุบลนะครับเนาะประมาณ 110 กว่าโลนี่ครับ ถึงมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเตรียมเวลาไว้ เราสิเอาเวลาจำกัดก็บ่ได้ ครับ ยังคอยเบิ่งเนาะครับเนาะยังคอยเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอดปตท.อำเภอม่วงนะครับแวะเติมน้ำมันครับ ขอบิลนำเด้อ
ครับผม
แวะเติมน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมันอำเภอม่วง เวลาก็อีกอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ คือสิพอดีนะครับ คือสิพอดีแต่สิฮอดแต่สิแล่นเข้านี่ ครับคันมาตามเวลานี่ คือสิพอดีนะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้จอดรอเนาะครับเนาะ จอดรออยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับ เพราะว่าคันเข้าไปเกิน15 นาทีเขาก็เอาเสียค่าด่านนะครับก็เลยจอดอยู่ข้างนอกกะว่าเครื่องบินลงนะครับเครื่องบินลงก็จังได้แล่นเข้าไปนะเข้าไปลานรับผู้โดยสารเลยนะครับ เนาะ ครับมาเมื่อกี้นี่ก็ เสียถูกเสียค่าปรับครับรถบ่ได้ต่อทะเบียนนะครับ รถบ่ได้ต่อภาษี เนี่ย เสียค่าปรับ200 <laughs> เอ้ยมีแต่แนวแท้ว่ามารอบตั้งแต่รอบอัน ตะกี้ก็ รถ อาจารย์ตอดนะครับนางดนตรีก็บ่ได้ต่อทะเบียนกันตอนอยู่อำเภอเมืองเสีย300ตอนนั้นเนาะครับเนาะตัวนี้ใครแน่เสีย200นี่ครับ ไปต่อไปเนาะครับเนาะเครื่องบินลงนะครับเนาะไป นี่ครับ มันก็ไปพา FC ลงเซเว่นนะครับ พา FC ลงเซเว่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ปั๊มน้ำมันปตท.อุบลนะครับเส้นออกมาม่วงนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เข้าเซเว่นไปซื้อ แนวกินมาต่อว่า หิวว่าสันบ่ทันได้กินข้าวแต่เช้าว่า <laughs> นี่นะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังสิเข้าเซเว่นหาซื้อ แนวกินนะครับ เนาะ นี่ครับมา FC เพิ่นนะครับเนาะ
เออนี่นี่นี่
<laughs> นี่ครับ
เออไหลเลยหรือ ใครอ่ะ ถอดแบตกันนะ อันนี้ไล่หรือให้ลูก
อัน YouTube ครับ
ยูทูบ
ครับ
เจ้าสวยๆนั่นโพนน่ะ
YouTube <laughs> นี่ครับมาครับ FC อยู่สนามบินอุบลนะครับนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้จอดอยู่ตลาดโคกย่างนะครับกลางดง ซื้อของนะครับเนาะซื้อของเขาไปกินมันดอก นะครับเครื่องลงก็อยู่
เนอะ
5:30นะครับ
ที่ในบ้านแบบนี้
ลุงทิดออกมาจากบ้านพักสำนักงานก็9:00 นนะครับว่ามาเพื่อเวลาไว้
เราบ่ลง
เพื่อรถติดรถหยังนะครับเนาะ
อืม
ครับจังคอยเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ เนี่ย ลุงทิดก็ได้รับหน้าที่มอบหมาย
เด็กหน่อยเนาะ
จาก
อืม
บอร์ดแพรวพราวนะครับให้มารับส่ง FC เพิ่นนะครับ
ว่าแม่ก็ลูกเขาก็ว่าบ่แม่
เนาะมารับมาส่งมื้ออื่นก็สิได้มาอีกเที่ยวหนึงนะครับ ครับจังคอยเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ได้พา FC แม่ยกเพิ่นก็ได้มาฮอดบ้านพักสำนักงานเรียบร้อยนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เดินทางมาตั้งแต่พุ่นละครับแต่กรุงเทพครับขึ้นเครื่องมาลุงทิดก็ได้ไปรับนะครับ ไปรับที่สนามบิน กองบิน21นะครับอุบลเนาะครับเนาะ นี่ครับรถก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ FC เพิ่น มื้ออื่นก็ ไปอีกเที่ยวหนึงนะครับ ไปอีกเที่ยวหนึงมื้อนี้ <coughs> เพิ่นก็มานำกันอยู่4คนนะครับ4คนเพิ่นก็อยู่คนละหม่องแต่ว่าเพิ่นนัดหมายมาเที่ยวบินเที่ยวเดียวกันนะครับ นี่เพิ่นก็ได้ลง รถขึ้นไปเทิงอันนี้เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับลุงทิดก็ได้ ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับเนาะไปครับ แฟนคลับ FC นะครับที่ กองบิน21อุบลบ้านดอกนี่ครับ <laughs> ก็ได้มาฮอด บ้านพักสำนักงานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับได้ ไปหาเพิ่น มานำกันกะ4คนเนาะครับเนาะ แม่ยก FC เพิ่นเนาะก็ไปหามา ฮอดจุดหมายแล้วเนาะครับเนาะ ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าก็จังพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ